เฮ้ย ปลากูเลี้ยงไว้นะ
ขอตัวเดียวครับ ขอตัวเดียว
ยังอีก ยังอีก ชนไหม
เมื่อเช้าอะเยอะ
ไม่ขวางคลองอ่ะ นั่นน่ะ ตัวกำลังปิ้งเลย เอา ไม่ได้กินหรอกวันนี้ สาม ข่ายมันถี่แล้วเหรอ อุ้ย แจ็ค
ตัวใหญ่
ตัวอะไรวะน่ะ
ใช่ใช่เห็นแล้ว มันดิ้นเมื่อกี้เนี่ย
ชักเกอร์เปล่า
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
จับหัวมันสิ ลุ้นครับลุ้นครับ นี่กระดี
ติดน้อยจัง เมื่อก่อนติดเยอะ
สวยสวยตะเพียน
หมานหมานหมาน
หมาเลยหมาเลย ร้อนร้อน
มันมีอีกปากไหมล่ะ
เฮ้ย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  โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่รู้ว่า เข้าร่มนี่โบ ฝั่งนี้เยอะ โอ้โห ปิ้งปิ้งปิ้ง เล็กไปปะ
อืม ผมถามมีอีกไหม จะได้เอาลงตรงนู้นตรงนู้นไม่เคยลงเลย
นะ
นู้นน่ะฝั่งนู้น
ไม่มีตัวหรอกนั้น อืม นี่ข้างนอก โอ้โห เต็มกระมังแล้วมั้ง ปึ๊บโอ้ย ปลาหางแดง ว่าแรงเยอะจัง
ไปขึ้นไกลๆเลย นิกเกอร์
กำข้างเลยกำแบบหลวมๆข้างแล้วก็มืออีกข้างหนึ่ง กำลูด ข้างซ้ายกำตรงนี้ไม่ขายเออนั่นแหละแล้วลูดออกมา เอามือข้างนี้ดันเข้าไป เออ กำที่ไม่ใช่บีบอย่างนั้น กำทั้งสองข้างเออ แค่นั้นน่ะ
ไม่ได้หานานเนาะ
โอ้หมานอยู่หมานอยู่